สวัสดีค่ะแปมโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชนะคะ วันนี้แปมพามาชมรถ Toyota Fortuner ค่ะ รถอเนกประสงค์สไตล์ เอส ยู วี ค่ะ เหมาะทั้งขับในเมืองและนอกเมืองเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ น้ำมันเครื่องจะเป็นแบบดีเซลนะคะ คันนี้ทั้งความแรงค่ะ แล้วก็มั่นใจในการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยค่ะ พร้อมกับรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ Toyota Fortuner ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาพร้อมค่ะ ฟังก์ชันอุปกรณ์มาครบเลยนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ที่กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มือจับประตูจะเป็นโครเมียมค่ะ เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันเข้าไปด้วยนะคะ ด้านไฟท้ายค่ะ โฉบเฉี่ยวด้วยสีแดงลายเส้นค่ะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ คันนี้สัญลักษณ์โครเมียมที่ฝากระโปรงท้ายจะมีสัญลักษณ์คำว่า Fortuner ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดเข้ามาภายในค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่มด้านหลังด้วยค่ะ เบาะหนังจะเป็นสีดำค่ะ เดินด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ระบบรับสายโทรศัพท์นะคะ เปลี่ยนหน้าปัดนะคะ Cruise Control ค่ะ ระบบเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ค่ะ เพิ่มความอเนกประสงค์เพิ่มเติมเลยนะคะ หน้าปัดเรืองแสงค่ะ มีแมสเซจต้อนรับด้วยนะคะ คันนี้ขับไปแล้ว สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ฟังก์ชันอุปกรณ์ภายในรถนะคะแปมจะพยายามซูมบางจุดให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ระบบแอร์แถวที่สองค่ะ ที่ห้อยสัมภาระนะคะ เบาะหลังสามารถพับและปรับเอนได้นะคะ ฝากระโปรงท้ายจะเป็นเปิดสวิตช์นะคะ แถวที่สามค่ะ สามารถพับและปรับเอนได้ค่ะ ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ สไตล์ เอส ยู วี ค่ะของ Fortuner นะคะ เป็นยังไงคะ หลังจากได้ชมรอบคันทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ ยนตกรรมระดับใหม่เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัยด้วยนะคะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ คันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะเลือกผ่อนสบายๆได้เลยค่ะ ได้ถึง เจ็ด ปี หรือจะเริ่มต้นดอกเบี้ยถูกค่ะ ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ แค่นี้เองค่ะ และเราก็แถมฟรีประกันภัยให้เลยนะคะ สนใจต้องรีบมาชมแล้วค่ะ รถเราจอดอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิท สาขาอ่อนนุชนะคะ